หลายคนก็คงจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะครับ กับซีรีส์เกาหลีย้อนยุค อย่างของผมเนี่ยผมชอบเรื่อง Kingdom ครับ ซอมบี้ในยุคโชซอน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์ย้อนไปในยุคโชซอนให้ทุกคนฟังกัน
แต่ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์เกาหลีนะผมเป็นแค่ผู้มาอาศัยที่สนใจในประวัติศาสตร์ก็ถือซะว่าเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เกาหลีไปด้วยกันเนาะ สวัสดีครับทุกคนผมนบนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ภูกักซันครับผมในกรุงโซล ที่นี่ประตูซังอึยมุนครับจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมกรุงโซลถึงได้เป็นกรุงโซลในวันนี้และประวัติศาสตร์เกาหลีที่ซ่อนอยู่ในซีรีส์ที่พวกเราดู เรื่องราวมันเริ่มต้นในปีคศหนึ่งสามเก้าสองครับย้อนไปหกร้อยปีที่แล้วในตอนนั้นเกาหลีมีชื่อเรียกว่าโครยอครับคำที่ต่างชาติเรียกว่าโคเรียมาจากคำนี้แหละครับโครยอตอนนั้นราชวงศ์โครยอเขา มีปัญหาหลายเรื่องเลยตั้งแต่ปัญหาคอร์รัปชันปัญหาสงครามประชาชนก็ทุกข์ยาก จนกระทั่งมีนายพลคนหนึ่งครับชื่อนายพลอีซองเยเขาเป็นนายพลที่มีความกล้าหาญมีหัวคิดก้าวหน้ามีวิสัยทัศน์เขาเลยมองเห็นว่าณตอนนั้นโครยอจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนจึงได้ทำการปฏิวัติโค่นล้มราชวงศ์โครยอแล้วก็สถาปนาตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นในชื่อราชวงศ์โชซอนและก็ตัวนายพลอีซองเยเองเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ที่มีพระนามว่าพระเจ้าแทโจตามธรรมเนียมดั้งเดิมของเกาหลีครับพอมีการสถาปนาหรือตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นแล้วก็จะต้องมีการย้ายเมืองหลวงพระเจ้าแทโจก็เลยเลือกย้ายมาที่นี่ครับที่ฮันยางหรือที่เรารู้จักกันในชื่อกรุงโซลนั่นแหละครับ ทำไมถึงเลือกที่นี่คำตอบคือฮวงจุ้ยครับคือตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเมืองหลวงที่สมบูรณ์แบบต้องมีแผ่นดินมังกรเหนือใต้ออกตกมีภูเขาทั้งสี่ลูกเหมือนมังกรโอบอุ้มอุปถัมภ์เมืองไว้ตามความเชื่อนะครับภูเขาทั้งสี่เนี่ยถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็ภูกักซันที่ผมมาเดินป่าในวันนี้เป็นหนึ่งในสี่ของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ว่ามาแล้วก็เป็นภูเขาหลักทางทิศเหนือด้วยครับและก็มีแม่น้ำฮันแม่น้ำก็จะให้ความอุดมสมบูรณ์นะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นการวางผังเมืองที่ดีครับมีดีทั้งเป็นจุดยุทธศาสตร์มีดีทั้งความอุดมสมบูรณ์แล้วก็พลังงานด้านจิตวิญญาณด้วย ต่อมาในปี หนึ่ หนึ่งสามเก้าสี่ ครับ พระเจ้าแทโจก็ได้เริ่มสร้างพระราชวังคยองบก ซึ่งก็จะวางตำแหน่งพระราชวังไว้กึ่งกลางระหว่างภูเขาทั้งสี่ก็จะมีพระราชวังวางไว้ตรงกลาง ต่อมาในปี หนึ่งสามเก้าหก พระเจ้าแทโจก็ได้มีโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือสร้างกำแพงป้อมล้อมเมือง กำแพงมีความยาว สิบแปดจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลาสร้าง เก้าสิบแปด วัน คิดดูครับด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้น สร้างกำแพงยาวขนาดนี้ใช้เวลา สาม เดือนกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอย่างหนึ่ง เพราะว่าต้องเกณฑ์แรงงานมาช่วยกันสร้างมากกว่าแสนชีวิต เพื่อที่จะให้โปรเจกต์นี้สำเร็จลุล่วง โปรเจกต์ต่างๆของพระเจ้าแทโจนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน แล้วก็การจัดการของราชวงศ์โชซอน ภูเขาทั้งสี่ลูกนะครับยังมีอิทธิพลต่อกรุงโซลในปัจจุบันด้วย เพราะว่าภูเขาทั้งสี่ลูกนี้เป็นพื้นที่สีเขียวที่ยังเหลืออยู่ในกรุงโซลก็ถือว่าเป็นปอดของกรุงโซลเลย ตันตัน มุมนี้แหละครับที่จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจว่าทำไม จึงใช้หลักฮวงจุ้ยแล้วก็เลือกสถานที่ตรงนี้นี่ข้างล่างก็จะเป็นพระราชวังคยองบกฝั่งนู้นก็จะเป็นโซลทาวเวอร์ครับเป็นภูเขานัมซานภูเขาทางทิศใต้ อันนี้เป็นโบคันซัน ราชวงศ์โชซอนนะครับเขาไม่ได้มีแค่โครงการสร้างเมืองให้สวยอย่างเดียวนะราชวงศ์นี้นะครับถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นเขามีแนวคิดเรื่องการปกครองที่ค่อนข้างก้าวหน้าเลยถ้าเราดูซีรีส์เนาะเราก็จะเห็นข้าราชการที่เขาแต่งชุดแบบหรูๆหน่อยอ่ะมันก็จะมีตัวผ้าเงาๆมีรูปตรงหน้าอกอ่ะสวยๆอ่ะเขามีการสร้างทั้งระบบการจัดการระบบการสอบข้าราชการระบบศาลมีกฎหมายแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาด้วยการอ่านเขียนวรรณกรรมแล้วก็ปรัชญาขงจื๊อ ด้วยระบบการจัดการที่ดีของเขานั่นนะครับจึงทำให้ราชวงศ์โชซอนเขาปกครองเกาหลีเนี่ยยาวมากห้าร้อยสิบแปดปีห้าร้อยสิบแปดปีนี่ก็คือหลายรุ่นนะตั้งแต่ปี หนึ่งสามเก้าสอง จนถึงปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็มีทั้งการประดิษฐ์ตัวอักษรฮันกึลด้วยก็คือภาษาเกาหลีที่เราเรียนกันทุกวันนี้แหละซึ่งอยากจะบอกว่า มันจะบ้าตายคืออยู่เกาหลีมาจะครบปีแล้วยังเน่เน่กสมิดาคำสมิดา แค่นั้นล่ะ แล้วก็ยังมีการสร้างงานศิลปะอื่นๆด้วยทั้งวรรณกรรมทั้งอะไรต่างๆในในช่วงยุคนั้นและทุกอย่างเนี้ยก็เลยกลายมาเป็นอัตลักษณ์ของเกาหลีตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันนี้เลย อ่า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  และตอนนี้เราเดินลงจากภูเขาแล้วก็เดินเข้ามาในเมืองแล้ว เหมือนกับว่าย้อนเวลาจาก หกร้อย ปีที่แล้วกลับมาปัจจุบันแล้วนะครับผม โอเคครับ จบสำหรับเส้นทางประวัติศาสตร์ของเราวันนี้แล้วนะครับ ครั้งหน้าถ้าได้ดูซีรีส์เกาหลีแบบย้อนยุคหรือว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวเกาหลีก็ลองมาเที่ยวเส้นทางประวัติศาสตร์แบบที่ผมมาหรือว่าพระราชวังต่างๆดูนะครับเผื่อเราได้กลับไปดูซีรีส์แล้วมันจะทำให้เราแบบอินขึ้นนะครับทำให้เราเข้าถึงซีรีส์ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องข้อมูลถ้าผมมีอะไรตกหล่นไปใครอยากจะเสริมใครอยากจะแนะนำยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนดีพอได้มาเที่ยวแบบย้อนรอยประวัติศาสตร์อย่างนี้แล้วก็อยากไปเที่ยวพระราชวังดูเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ